สวัสดีค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือ2นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านี้จะเป็นสเปคกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ นี่เลยค่ะมีเข้าใหม่นะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV สีเข้มๆเลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ Nitto นะคะ แล้วก็มีล้อเวลนะคะ ออฟลึกๆออฟกระมังเลยนะคะ นี่ค่ะ TE 37นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ ขอบ 18 นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ 5,900 นะคะ มีชุดไหนบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก TE 37 สีบอลค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ 5,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลชุดนี้ค่ะ ชุดนี้สีน้ำตาลราคาก็อยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ ยางเป็น Nitto 255 58 นะคะ นี่ค่ะ ยกชุดแบบนี้เลยนะคะ 5,900 บาท รถกระบะ6รูนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ล้อสวยเลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV สีเข้มๆเลยนะคะ ยางเป็นยาง Nitto ปี 21 ค่ะ ยาง 265 60 18 นะคะ Nitto ปี 21 นะคะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้นะคะ 11,900 บาทค่ะนะคะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มี TE 37 หยอดแดงนะคะ ชุดนี้เป็นล้องาน SPP นะคะ นี่ค่ะ ได้ล้องานไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ SPP นะคะ ปั๊มก้านด้วยนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ เป็นสีเข้มๆเลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทพอค่ะนะคะ ล้องานด้วยนะคะ ยาง 255 50 ค่ะ นี่เลย สีเข้มๆนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ แล้วก็มาดู 8.5 กันบ้างนะคะ 8.5 สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น TE 37นะคะ สีเทากันนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ยาง 255 50 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max CE 28นะคะ ชุดนี้ใส่รถ5รู114นะคะ รถเก๋งใส่ได้นะคะ กระบะก็ใส่ได้นะคะ ใส่แล้วไม่ล้นนะคะ ยาง 235 4 58นะคะ ชุดนี้ราคาหลักพันค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท ราคาแม็กแถมยางไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ขอบ 18 กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ราคาจัดโปรนะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ออฟ 35 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟ 35 ไม่ล้นแน่นอน ยางเทพๆเลยนะคะ ยาง 2629 นะคะ นี่เลยค่ะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 11,900 บาทค่ะ ใส่รถตัวเตี้ยไม่ล้นแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลค่ะ ชุดนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ยาง 255 50 ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกเหมือนกันนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชมกันเลยนะคะ นะคะชุดนี้อยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็น SSR นะคะ กว้าง 8.54 ลูก ออฟ 35 ยางเป็นยางปี 22 ค่ะ ชุดนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบยางใหม่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเต็มๆ แน่นๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบยางใหม่หน่อยนะคะ ชุดนี้นะคะ สภาพคือเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ เหมือนเบิกยางใหม่เลย ชุดนี้เป็นล้อใหม่นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 นะคะ นี่ค่ะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 นะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ค่ะ ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทนะคะ 14,900 บาทค่ะนะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ยกชุดนะคะ นี่นะคะ 14,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นล้อคอสมิกนะคะ ได้ล้อแท้เลยฝาครบนะคะ ฝาครบนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อคอสมิกนะคะ ฝาครบเลยนะคะ ชุดนี้ก็เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ยางเป็น 235 4 58 คู่หลังเป็น 265 40 18 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ล้อแท้คอสมิกเลยนะคะ ยางปี 20 นะคะ ดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะ นี่ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท เป็นล้อคอสมิกแท้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ไม่ยื่นไม่ล้นเลย นี่นะคะ อันนี้คือสำหรับล้อสเปคไม่ล้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครชอบล้นนิดๆนะคะ ก็มีนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทหลักพันเลยนะคะ 9,500 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น 255 50 นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลงานเม้งค่ะ ออฟบอกว่าออฟลึกออฟกะละมังมากนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟกะละมังมากคือลึกสุดๆนะคะ เนี่ยเลยนะคะ ยางเป็นยางปี 22 ค่ะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ดอกแน่นๆค่ะนะคะ สภาพอันนี้ก็เหมือนเบิกใหม่นะคะ ยางเป็น 245 45 18 นะคะ คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ฝาครบเลยนะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะงานเม้งนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ 13,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีเวลหลักพันนะคะสำหรับเวลหลักพันเราก็มีนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กเวล5รูราคาหลักพันเลยค่ะ ราคาเพียง 9,500 บาท เป็นล้อเวลเงาๆเลยนะคะ ยางเป็น 265 35 18 4เส้นนะคะ ปี 19 นะคะ นี่เลยดอกเน้นๆค่ะนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถ5รู114นะคะ 9,500 บาทค่ะ แล้วมาชมด้านหลังเลยนะคะ ชุดนี้เป็น Max CE 28 ค่ะ สีเข้มๆเลยนะคะ ยางเป็น 265 60 18 นะคะ Hero R11 แก้มขาวแบบนี้เลยค่ะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นๆเลย ใครชอบนะคะ แก้มขาวนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟลึกด้วยนะคะ CE 28 ออฟลึกออฟสวยด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ แล้วก็ก้านยก SUV สีดำของเราเลย รัดด้วยยางนิโตะปี 20 ใช้ยาวๆนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท สีดำสีเดิมนะคะ เดิมโรงงานเลยสีสวยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็จะมี ก้านยกราคาหลักพันนะคะ สีน้ำตาลชุดนี้นะคะ หยอดแดงยาง 265 60 18 ปี 19 ชุดนี้ราคาหลักพันเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ นี่ค่ะดอกยางแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีเวลนะคะ DI นะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะ แถมฝาดุมด้วยนะคะ ฝาดุมแบบนี้แถมไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 1,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ นี่เลย นะคะ นี่นะคะรถเก๋งนะคะ เรามีเข้า1ชุดนะคะสำหรับใครหาล้อรถเก๋งนะคะ ชุดนี้ล้อรถเก๋ง4รูนะคะ4รูร้อยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะรถเก๋งนะคะสำหรับใครหานะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะแล้วก็เป็นแม็กออฟโรดชุดนี้เหลือ1ชุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะออฟโรดขอบ 16 นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลย ใครสนใจนะคะมาชมได้นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลอง 7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์เลยนะคะ 0951199659 นะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อ ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อนะคะ ราคาก็จะลดไปอีกนะคะ ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ เพิ่มไม่กี่บาทเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเอาล้อมาเทิร์นนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ใครอยากจะมาดูมาชมล้อแวะมาชมได้ที่ร้านเลยนะคะ มาเทียบดูก่อนได้เลยนะคะ สนใจนะคะเข้า Google นะคะ พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูพูนลูนยางแตกนะคะ มี GPS นะคะ มาถึงร้านเลยนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะล้อเข้าใหม่นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ